นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันจันทร์แรม 13 ค่ำเดือน 12 ปีขาน วันนี้ เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด สีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับแห่งความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อนะครับก็คือดอชดาตอประตักถอฐานทอบุโททอบุตเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อคือดอเด็กตอเต่าทอถุง ทอทหารทอธงและนอนหนูลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้จะเป็นเด็กที่จิตใจดีนะครับอารมณ์อ่อนโยนมีน้ำใจเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวนะครับโดดเด่นเรื่องงานแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับ เลขมงคลวันนี้คือเลข 7 เลข 6 และเลข 8 นะครับ Mindset วันนี้ นักปราชญ์รจนาไว้ว่าเมื่อไม่เรียนใยเล่าเจ้าจะรู้เมื่อไม่ดูใยเล่าเจ้าจะเห็นเมื่อไม่ทำใยเล่าเจ้าจะเป็นเลยยากเข็นขัดสนจนปัญญาขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ